และนี่คืออีกหนึ่งตำนานมหาชัยกับไส้กรอกลุงอ้วนที่เรียกได้ว่าชาวมหาชัยแทบจะทุกคนรู้จักลุงอ้วนเป็นอย่างดี กับไส้กรอกยำในตำนานมากกว่า 40 ปีของชาวมหาชัย ที่มีความพิเศษโดยการนำไส้กรอกแบบ 2 อย่างเนี่ยมายำแบบ 3รสเผ็ดเค็มเปรี้ยวตัดด้วยความนัวๆของไส้กรอกทั้ง 2 อย่างที่เด็ดที่เราต้องสั่งกับไส้กรอกหวานยำจุดเด่นของไส้กรอกหวานจะมีลักษณะเส้นเล็กแล้วก็มีรสชาติหวานเมื่อทานแบบเปล่าๆก็อร่อยและยิ่งยำก็ยิ่งอร่อยโดยตัวของไส้กรอกหวานเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาวสมุทรสงครามและสมุทรสาครซึ่งเรียกได้ว่าถ้าชาวสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยมองเห็นไส้กรอกหวานก็เป็นอันรู้กันว่าอาหารพื้นถิ่นแน่นอนตัวไส้กรอกหวานจะมีรสชาติหวานแบบกลมกล่อมนะไม่ใช่หวานจัดไส้กรอกของร้านลุงอ้วนเนี่ยเขาจะมี 2 แบบนะไส้กรอกหวาน 1 แบบแล้วก็ไส้กรอกธรรมดาอีก1แบบแต่ไส้กรอกอีสานเนี่ยจะเป็นแบบไม่เปรี้ยวนะและที่เด็ดอย่างที่บอกก็คือนำไส้กรอกทั้ง2อย่างแล้วแต่ความชอบมายำกับพริกแล้วก็มะนาวคนโคเลโคเลให้เข้ากันอยากจะบอกว่าอร่อยสุดจัดจริงๆเพราะว่าไส้กรอกหวานที่เขายำเนี่ยคือยำแบบถึงใจครบรสจริงๆและที่บอกว่าร้านลุงอ้วนเนี่ยเป็นร้านตำนานของมหาชัยเรื่องของไส้กรอกหวานเนี่ยต้องยืนหนึ่งคือลุงอ้วนเท่านั้นเลยดูจากรูปก็รู้แล้วเครื่องแน่นจัดเต็มจริงๆยิ่งทานคู่กับขิงดองสูตรของลุงอ้วนที่ลุงอ้วนเขาทำเองจากมือเนี่ยอร่อยสุดๆพิกัดร้านไส้กรอกลุงอ้วนเนี่ยเขาตั้งอยู่วัดโพแจ้จังหวัดสมุทรสาครนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปลองชิมฝีมือของลุงอ้วนนะอยากจะบอกว่าต้องใช้เวลารอนิดนึงนะเพราะว่าคิวเยอะมากอ๋อลืมบอกไปสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อไปทานกลับบ้านนะก็ให้แยกยำได้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์บันทึกรายการโปรดไว้เลื่อนไปจะได้หาเจอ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 